สวัสดีค่ะ yay kung มาแล้วค่ะ วันนี้ได้รับพัสดุลึกลับนะคะ ระบุส่งวันที่ สิบสี่ กุมภาแต่มาถึงวันที่ สิบห้า กุมภานะคะ เป็นของขวัญนะคะ เป็นของขวัญจากคุณสามี ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร เดี๋ยวมารุ้นกันค่ะ มารุ้น สวัสดีค่ะ yay kung มาแล้วค่ะ วันนี้ yay kung จะพามาดูค่ะ นี่ ไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะคะ ได้รับของขวัญเซอร์ไพรส์นะคะซองเล็กๆนะคะ เขาเพิ่งเอามาส่งเมื่อกี้เนาะ นี่นะคะ มาดูกันเลยค่ะ ว่าเราได้รับเซอร์ไพรส์อะไรมานะจ๊ะ แกะพร้อมกันเลยเนาะ ลุ้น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  ขออนุญาตนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ ลืมหากรรไกรก่อน ได้กรรไกรมาแล้วค่ะ มาลุ้นกัน ว่ามันคืออะไรซองตีดเดียว ซองเล็กตีดเดียวนะคะ ไม่รู้ใครส่งอะไรมาให้ ส่งโดย ใครเนี่ย นะคะ คุณสามีคุณสามีหรือเปล่านะคะ มาลุ้นกันดีกว่า กัดแกะแกะแกะ ว้าว ของขวัญค่ะ สวยไหมคะ ได้รับของขวัญ สวยมากนะคะ ดีใจมากเลยอ่ะ โอ้ เลิศมากค่ะ สวยจริงๆนะคะ โอ้โห สุดยอดไหมคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย ได้รับของขวัญถูกใจเอามากๆเลยนะคะ เลิศมากเลย สวยค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ